โอเคค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะคะ ในช่องสุ่มลูก้าช็อปค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการสมัครของเขากันก่อนนะคะ ช่องแรกก็จะเป็น User นะคะ ช่องที่ 2 ก็จะเป็นรหัสผ่าน ส่วนช่องที่ 3 ก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านของตรงนี้นะคะ นี่ของช่องนี้ แล้วก็มากดตรวจสอบการทำรายการ เอ้ยไม่ใช่ดิกดสมัครได้เลยนี่ เข้ามาแล้วหน้าเว็บเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนลูก้าช็อปที่นี่ที่เดียวจบครบทุก ID การันตี ID เกินคุ้มนะคะ คุ้มจริงเพราะใช้แค่ 99 เครดิตในการสุ่มนะคะ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการเติมเงินของเขากันก่อนนะคะ การเติมเงินของเขาจะเป็นการเติมเงินแบบผ่านลิงก์ซองของขวัญนะคะ ทุกคน พอเติมเงินเสร็จแล้วก็คัดลอกลิงก์ซองของขวัญที่ได้มามาวางไว้ตรงช่องนี้นะคะ ช่องนี้เลย แล้วก็กดตรวจสอบการทำรายการได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ยังเติมไม่เป็นนะคะ สามารถคลิกดูวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาบอกวิธีขั้นตอนการเติมเงินอยู่ โอเคสำหรับใครที่รอโค้ดจากพี่นะคะ มาใส่เป็นพร้อมพี่ได้เลยค่ะ โค้ดของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็น LUGA-0014 นะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้เครดิตเท่าไหร่ พี่ได้มา 9 เครดิตนะคะทุกคนนี่ วิธีการดูว่าเราได้เครดิตเท่าไหร่หรือว่า ID เรามีเท่าไหร่มาดูตรงนี้นะคะ ตรงที่ชื่อเราสมัครเข้ามานะคะ ตอนนี้เนี่ยค่ะมีพี่ได้มา 9 เครดิตนะคะ แต่ว่า 9 เครดิตมันไม่พอในการสุ่มนะคะงั้นพี่ขอตัวไปเติมเครดิตเพิ่มแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่มาค่ะ โอเคค่ะ พี่ก็ไปทำรายการเติมเครดิตเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูที่พี่สุ่มกันเลยค่ะ นี่ ID เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน มี ID หมวกอิ่มหัวค้างคาวหัวบาวันนะคะ นี่กล้ามทองก็มีอัพเวลก็มีนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นสายไฮไลท์สายนักแข่งนะคะ ใครอยากได้ ID ไหนก็จัดเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันใช้แค่ 99 เครดิตในการสุ่มเนาะ โอเคสำหรับพี่พี่เลือกที่จะเป็น ID นี้แล้วกันนะคะทุกคน ID สายนักแข่งนะคะ ก็ซื้อไปเลยค่ะ มาดูกัน แล้วพี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ID สายนักแข่งนะคะ ID ที่พี่ได้มาเป็น ID ที่เชื่อมเฟซนะคะทุกคน โอเคกันพี่ขอตัวเข้าไปดูในเกมดีกว่านะคะ ว่า ID ที่พี่ได้มามันจะตึงขนาดไหน ไปดูพร้อมพี่กันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนพี่ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ID ที่พี่ได้มาก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน นี่โคตรเท่อะ ส่วนปืนอาเวลเขาก็จะมีหนึ่งกระบอกนะคะก็จะเป็นนี่ โคตรสวยอะ ใครที่อยากได้ดีแบบพี่พี่ก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน คือแบบมันคุ้มมากเลยอะใช้แค่ 99 เครดิตในการสุ่มเองดูดิ โอเค พี่ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายครับผม